ไป เริ่ม
ทำไมถึงรีบถ่ายอ่ะ
ก็เริ่มเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ วันนี้เรา
วันนี้ก็เป็นวันที
เข้าลุงฟาง
่ 9 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นับตังครบ 3 ขวบ
ใช่ เราก็จะมาทำบุญกันที่วัด
แต่ว่านับตังก็ยังไม่มานะ เพราะว่าไปซื้อของ
ที่วัดนี้ <laughs> ทำบุญที่วัดนี้กัน พี่ตุงดี
ทุกคนตอนนี้นับตังก็มาแล้วนะคะ
โอ้โห โอ้โห เด็กคนนี
ไปเข้าวัดกัน้ไป ไปเดินไปกับแม่
เด็กชายคนนี้วันนี้วันเกิดเหรอครับ พูดกันวันนี้วันเกิดใครครับ
อันนี้วันเกิดนับตังครับ
อยากถือกล้องไหมครับ
ถือไหมน้องอยากถือไหม
ถือไหม
โอเคไปเดินไปกับแม่
ถืออันหนึ่งไหม ถือหน้าถ่ายตัวเองไว้แบบเนี้ย
เดี๋ยวให้พี่แป้งถ่ายนะ
to you to you
ทุกคนตอนนี้นับตังก็มาแล้วนะคะ
ว้าว โอ้โห เด็กคนนี
ไปเข้าวัดกันไป
้
ไปเดินไปกับแม่
เด็กชายคนนี้วันนี้วันเกิดเหรอครับพูดกันวันนี้วันเกิดใครครับ
อันนี้วันเกิดนับตังครับ
อยากถือกล้องไหมครับ
ถือไหมน้องอยากถือไหม
ถือไหม
โอเคไปเดินไปกับแม่
ถืออันหนึ่งไหม
ก็บอกนับตังเนี่ยพิซซ่าสิพิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่ง
พี่แบงก์ก็อยากกิน
แต่มันหนึ่งแถมหนึ่งคือแบบต้องโทรสั่งอะโทรสั่งที่ร้านมันเองอะที่เสียค่าส่ง50 บาท1112ก็เลยสั่งไปเลย
โทรยังอ่ะ
โอ้แล้ว
โทรยังอ่ะ
โทรสั่งแล้วเนี่ยแต่ว่า
นี่ เป็นพระวันนี้แม่ก็เตรียมคลอดแล้วนะคะ ตอนนี้ ใกล้คลอดเต็มที่แล้ว
ต้องเอาเข้าไปถวายที่ให้เราทำ
อันนี้ก็คือโบก มาทันตีละครั้งพอดี
ตอนนั้นไปกับแม่ นี่นะคะน้ำตั้งซื้อซูชิมาน้ำตั้งได้มากับแม่แล้ว
ต้องถือลูก
มีแม่หลายคน
พี่ตรงพี่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย ชุดนี้ก็ วางลูก
จ้าได้ครับพิซซ่าหนึ่งทีครับ
นี่นะคะน้ำตั้งซื้อซูชิมาน้ำตั้งได้มากับแม่แล้ว
ต้องถือลูก
ครับ
มีแม่หลาย
มีแม่หลายคน
อ๋อ
นี่ค่ะ น้ำตั้งก็ถวายค่ะ จ้าก่อน
ฟังนี้ด้วยอันนี้ถือไปไหมนี่แม่ถือให้
ตรงพี่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย
วางค่ะ วางลูกคุณจ้าด้วยครับคุณจ้าหนึ่งทีครับ
<laughs> นี่ทุกคนตอนนี้แม่ตวงก็กำลังจัดของ
เล่นน้ำสิครับ
เตรียมไปถวายพระนะคะ
ตกลงไปมันจะจมไหมครับ ไม่จมอะครับจมไหมครับ
แล้ววันนี้แม่ตุนก็ลองเอากล้องเนี่ยที่มันตกน้ำไปแล้วมันพังอ่ะ ลองเอามาใช้อ่ะก็ใช้ได้เฉยเลยอ่ะก็เลยมีตากล้อง2คนเลย เอาตั้งไปเร็วไปถวายเร็วไป
ไปลงลง
เดินเข้าไปครับวิ่งไปหาพ่อแซม อันนั้นยังไม่ได้ถ่ายนะพี่แซม
เอาไปแล้วหยิบไปแล้วแม่หยิบไปแล้ว
อันนั้นยังไม่ได้ถ่ายนะ
เขินอะไรใช่ยัง เดี๋ยวก็จะมันบอกว่า
มาถวาย
ถอดรองเท้ากันครับ
ถอดรองเท้าก่อนครับถอดรองเท้าก่อนครับน้ำตั้ง
ต้องถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าแล้วเข้ามากับแม่
นี่กลับเรา เข้าไปกราบหลวงปู่หนึ่งที
ต้องมา
บอกหลวงปู่ว่าวันนี้มันเกิดนับตังค่ะ
ไปเข้าไปเลยครับแม่ถึงไปด้วย
นี่เดินมาเดิน
เนี่ยเข้ามาด้วย
นี่เดินมาตรงนี้
เดี๋ยวฉันถอดนะครับ
เราต้องถือ
ต้อง
ถือวางให้
วางเลยครับ
วางลูกถือเองวางนั่งลงนั่งลง วางครับ วางอันนี้
วางน้ำซุปด้วย
คุณจ้าครับ
คุณจ้าครับ
เป็นญี่ปุ่นลง
กี่ขวบแล้วครับบอกหลวงปู่ก่อนกี่ขวบแล้วครับ
บอกหลวงปู่ดีกี่ขวบแล้ว
เป็นญี่ปุ่นแล้ว
อ้าวเราพระแก้วอะคะหลวงปู่
ไม่รถ
3 ขวบแล้วครับอาจ้าอีกทีหนึ่งก่อนไป
จ้าอีกทีนึง
กราบก่อนดิกราบหน่อยเร็ว
กำหนึ่งกับสองกับสามก่อน
กลับให้แม่ดูหน่อยกลับแบบพ่อแซมหน่อย
เนี่ย
ไปทำท่าแบบพ่อแซมสิ
เขินอะไรอ่ะ
เขินเขิน
น้ำซุปด้วย
คุณจ้าครับ
เป็นญี่ปุ่นลง
ครับ บอกหลวงปู่ดีกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบแล้วครับบอกหลวงปู่ก่อนกี่ขวบแล้วครับ
เป็นญี่ปุ่นแล้ว
อ้าวเราพระแก้วอะคะ
ไม่รถ
3 ขวบแล้วครับอาจ้าอีกทีหนึ่งก่อนไป
จ้าอีกทีหนึ่ง
กราบไหม
กราบก่อนดิกราบหน่อยเร็ว
กำหนึ่งกับสองกับสามก่อน
กลับให้แม่ดูหน่อยกลับแบบพ่อแซมหน่อย
เร็ว
ไปทำท่าแบบพ่อแซมสิ
เขินอะไรอ่ะ
เขินเขิน ไป
ตอนนี้พระก็กำลังลงมาฉันเพลนะคะ อืมลองยิ้มหน่อย ยิ้ม
ไม่ได้ยินอันนี้คือถ่ายอยู่เหรอไหนดูดิ
เอาอะไรมาครับ เอาอะไรมาถวายครับ
ต้องเอาซูอะไรมา
อะไรครับ
ต้องเอาอะไรมาถวาย
เป็นไรครับ
ซูชิครับ
แก้มบวมอะครับ <laughs> ทุชิครับวันนี้วันอะไรครับ วันอะไรครับ
นี่พ่อแซมก็เอามาถวายแล้ว
วันเกิดนับตังค์
ต้องไปกับพ่อแซม
เชิญค่ะ คุยอาย ซูชิเป็นน้ำซุปด้วยเหรอ
อ่ะถือไม่ถือไม่
ถือดีๆลูกถือดีๆ
วันนี้ทำงานค่ะไปเมื่อตอนเช้า
จ้าด้วยจ้าด้วยแล้ว เยี่ยมจริง
ร้อน
เออระวังปล่อย เนน่ะ ซูชิไม่มีให้เนน่ะ น้องหยิบเลยลูกน้องถือ น้องถือเลย นั่นแหละยกไปทั้งกล่องเลย <laughs> ให้เลย
ให้พี่เนทให้
เขินอะไรอะ ร้อน ร้อน เก่งจังเลย ก็กำลังจะชัดนะคะ นี่ไง
สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยเรียนหนังสือเก่งๆ นี่ ดูหลานเราที่แสบ นี่เมื่อวาน ยังไม่ได้ขวบเลยช่วยแม่แพ็คมันหวานส่งมันญี่ปุ่น
เฮ้ยเอามากินมั้งเลย เอามากินด้วยเลย
ได้ดูเลยแล้วก็ช่วยแม่
ก็ลงเฟซบุ๊กสิหนูจะได้เห็น
ยิ้มอ่ะ ยิ้ม ยิ้มก่อนยิ้มใส่กัน โอ้โห มือร้อนเลยเหรอโดนถุงมาเหรอโอ้ยไหวไหว โอ้ยโอ้ย
แพ็คเป็นหวานเลยน้ำลาย
โอ้ยมือย้อนเลยย้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย กระดิ่งแมว
ก็
คือมด
ยังเลยนี่
<laughs> มีมด
ข้างนี้ได้
มันมีมดแล้วน้องแมวออกแล้วว่าน้อง
11เดือน
พี่แม่น้องเอามดออกเหรอ
ตรงนี้ก็เป็นที่ไว้ให้แม่ทำงาน
หืม
คือเราก็รอแบบ
ทุกคนแล้วเดี๋ยว
จริง
ว่าที่นี่ไป
ตอนเย็นเราก็จะเป่าเค้กกันนะ
มือไปก็ขับรถ
อืมเป่าเค้กรูปอะไรกัน
เค้กเป็นรูปอะไรนะ
อยู่ที่มัน ที่ เทียนที่มันขึ้นมาอีก
อ๋อเทียนขึ้นมาอีกเทียนเป่าไม่ดับใช่ไหมเอาอันนั้นใช่ไหม
เป่าไม่ดับ
ต้องเรียน
เอาแบบเป็นไฟเย็นด้วยนะ
เมื่อวานก็ไปแกลง
อืม
ไปงานเผาศพแม่เจ้าวาดวัดธรรม
อืม อื ม
ท่านก็เลยอยากนั่งแท็กซี่
อื
ลองอ้าปาก
ไปแท็กซี่ไอ้มาหา
เอ้า
เพราะมันไม่รู้จะไปไหน
เราเห็น
มีฟันไหม
ตอนเช้ามัน
ฟันสีดำ
สีดำเหรอมันเป็นไงอ่ะ
เขาบอก เห็นไหม
แล้วน้องมีสีดำไหมดูดิ
ฟันพี่แม่เป็นสีดำไม่
น้องดูดิมีสีดำไหม
มันดีอย่างนี้
หยุดด้วย
ไม่หยุดด้วยอ่ะ
อ้าปากดูอีก
ไหนดูน้องอ่ะพี่แบมดูน้องมั่ง ดูน้องก่อนเลย
ให้พี่ต้าอะไรไปเลย
จุ๊บกันจุ๊บพี่แบงค์หน่อยดิจุ๊บพี่แบงค์หน่อย
ไปน้องต้องไปเป่าเค้กก่อน
จุ๊บปุ๊บ
ไปเร็วไปเป่าเค้กพิซซ่าที่ธุรการก่อน
โอ้โห งานจริงๆ ไหนถ่ายด้วยกันหน่อยดิ
ให้เก็บตังค์ที่ธุรการเหรอ
โอ้โหเท่จริงๆมาหน่อยดิ
ถ่ายกันจะปอหน่อย
เดี๋ยวพี่รอที่ธุรการโรงเรียนเลยเดี๋ยวหนูเดินไปจ่ายตังค์แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว ถ่ายกันจะปอหน่อย
เอาอันนี้มา
ค่ะค่ะค่ะ
เอายืนกันยืนกันยืนกัน
ยืนก่อน
อะไร
จะไปไหน
แล้วจะไปถ่ายอะไรกันฉันล่ะ
ถ่ายเลยเผื่อมีอะไรผิดพลาด
อยากกินแต่ไม่ต้องหักเงินได้ไหม
ไม่รู้ว่าใครจ่ายใครรับของก่อนก็จ่ายตังค์
โอ้ย กินป่ะลูกเอาว่าเนี่ยเอาว่า
50 ก็ได้ค่ะ
กินได้ไหม
เอาไหม
ครบยังขอบคุณค่ะ
อร่อยนะนี่ลองร้อนๆเลยนี่
ไปค่ะ
น่า
ใช่
ป้าเตยมายัง
ก็มาแล้ว
จากวัด
พิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่งค่ะทุกคน
เย้ สั่งมาอีก10 กล่อง
ตั้งแต่เอามาให้พี่ซื้อแล้วสวัสดีครับก่อน
โอ้สวยสูโอ้ย ครับแบบงง
คนมาทานพิซซ่ากัน วันเกิดคนนี้
เขินเขินเขินหน่อยหน่อย
คนที่เขินเขินอยู่เนี่ย
เขินเขินหน่อยหน่อย
อุ้ยไม่ลงฟังอีกแล้วนะ
ดัน ดันเข้าไป
ได้ไปถึงแบบ
ขึ้นเก้าอี้แล้ว
ก็หมอบอกว่าเดี๋ยววันที่29ดู
ใช่ไหม
ดูลุงสุรัตน์ดิ
ไม่เคยจะเป็นวันที่5
โอ้ย
มาลูกมา ฮะ
เฮ้ยแล้วพอเป็นฐานเหล็กเก้าอี้ก็เป็นแบบนี้เลยเหรอไม่ต้องมีฐานเลยเหรอ
ฮะ
โอ้น้อง
เท่นะเนี่ย
สุดยอดเลยว่ะ
อันนี้เป็นรอบซ้อมก่อนนะ
เทียนเล็กไปปะเนี่ย
เออเทียนน่าจะเล็กไป
แล้ว Happy birthday to you
Birthday to you เขินเขินแบบ
เขินเขินเขิน
To
โอ้
มันเป็นกาแฟ
you Happy birthday to you Happy
เขิน
Happy birthday
birthday
Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นยังไงนะ
Happy birthday to you อ้าวเป่าเร็ว
เป่าเร็วเดี๋ยวจะได้กิน
เป่าดูดิดับเป่า โอ้ย
ให้กินได้ยังให้กินได้ยัง
ให้กินได้ยัง
ให้ยัง ให้กินนะ
น้าต่ายเขาเอากุ้ง3ตัวได้ไหม
เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ลุงขอนะ
อ่ะ
อ้าวอ้าว
ได้ไหมดูมองดูมองดูมอง ได้ไหมลูก เดี๋ยวลุงฟังให้ขิมอันนึง
กินก่อนนะกินก่อนนะ
เดี๋ยวลุงฟังให้ขิมอันนึงลูกขิมเอาไหมขิม
เนี่ยลุงฟังที่หลอกขายร้านหน้าที่แฝดที่เสียงมันไม่เพราะอ่ะนะ
ขิมก็เพี้ยนเพี้ยนลูก
ว่าตอนมันเป็นกาแฟ
ตัวหนึ่งนะนี่นะ นี่นะ
รู้เลยว่าเป๊ปซี่มาจากไหน
แบบที่ปลอม
ที่ต้องไม่ยอมสั่งทอดขาวอ่ะนะที่ต้อง
อันนี้มันเป็นกล้องนูนเหรอ
ใช่ มันเป็น360
เกิดอะไรขึ้น
น้ำตาล
สวัสดีค่ะ
ลูกแล้วหนูทานพิซซ่าได้ปะคะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ทานพิซซ่าได้ไหมคะ
นี่ของใครอ่ะ
ไม่ใช่แล้วได้ทั้งสองอย่าง นี่ของใคร ของใครครับ
พูดสิครับ
ของใครของนับตังค์เปล่า
แล้วลุงฟังถ่ายอะไร
เคี้ยวกุ้งอยู่บอม
ลุงฟังขายอยู่
ลุงฟังจะซื้อ
ไม่มาไม่ทัน
นี่ค่ะ ป้าตายอวยพรด้วยเร็วป้าตายอวยพรด้วย
โอ้ขอให้หนูเป็นเด็กดี ทำไมไปไหนอะดูดิ
พออวยพรแล้วเขิน
ปีหน้า
เอาไปให้
หนูตื่นไปทัน9 8 โมง
ไปเรียนที่ไหนเนี่ย
ตกลงครูมงคลชื่อเล่นชื่ออะไร
นับไปเรียนที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนมีอนุบาลรอบบ่าย
แต่ว่าเราเรียกลุงตาได้
อนุบาลรอบบ่ายมีที่ไหนบ้าง
เอาน้ำตาตามแม่มาเร็ว
เดี๋ยว
ตามครับตามแม่มาเร็ว
เดี๋ยวเรียกป้าแอ๋วกัน
นี่ป้าแอ๋วกัน
ป้าแอ๋ว
ไม่อย่าทวงค่าหวยนะ
ป้าแอ๋ว
เอาออกไป
แล้วหลานเรียก
ตามน้ำถือไป
หลานหา
เรียกไปไหน
ไปเอาอวยพรนับตังค์ด้วยนะครับ
Happy Birthday นะคะ ขอให้นับตังค์มีความสุขมากๆนะคะ
แล้วอันนี้คือไม่หนี
มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จุ๊บทีนึงได้เปล่า
มาหอมก่อนทีนึงได้ไหมคะ
เขิน
ยังไม่หมดนับตังค์นับตังค์ลุงตาด้วยลูก
ให้ลุงตาด้วยเร็ว
ขอบคุณนะคะ
นี่ทางนี้ลูก
เอาถือไปสองมือนะ
ถือดีๆนะ นู่น
โอ้โห
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวคน โอ้โหล้นเลยล้น
ครับมีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday ครับ
พ่อตุ๊กติ๊ก
คุณแม่ที
เอาน้องให้ถึงกินเร็ว
มันดีกว่าโทรศัพท์ยังไง
ๆ 124 บาทครับ
ตายจ่ายไปครับ
Nubtang เป็นเด็กดีนะลูกนะคะ อย่าดื้ออย่าโซนนะลูกนะนะโตไวๆสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับก่อน
Happy birthday to you ร้องเพลงด้วยน่ารัก
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยต่อเค้กกินนะโอเคไหม